หูบต้อนเจ้าไปย่ามอยู่ซูนหันเตยเก้นบอกจะลงในเบิงยังมีกไหนอ็จะ้อนปลาตัวนั้นก็มข่สีตะค้นพี่น้องเด้อนี่คนสิตัตกินไปให้เบิงเด้อตอนท่วาเราไปย่ามอยู่ศูนย์ขออย่างหน่อยซีไอเนาะคอยตอนขอยอยู่นครพนมนี่โคสิตัตไปเบิงไปเปไปเบิงเลยอีเด้พี่น้องหูบผูกข่นาอท่วาตอนอาสมมาย่ามนีอสมนี่ใส่เสื้อขาวนี่พี่น้องนี่เสื้อขาวนี่ตอนปลาตัวนี่พ่อข่อยนี่เนาะ ซีไอน้องพี่น้องนี่ไอ้ข่อยมดเต่งเนาะหายไปหายสาบซูดเนาะขาดไปไทยประมาณเศร้ากว่าปีแล้วบ่เห็นเลยผู้ที่สอมเป็นมดเจ็บมอนี่ได้เส้าชีวิตปีสองพันเจ็ดเนาะป่วยโดยโรคมะเร็งนี่เป็นมอซ้อนเนาะผู้ที่สข่อยนั่กขี่ข้อมกันนี่อันนี้แม่นข่อยเนาะพี่น้องตอนนี้ข่อยอายุประมาณเก่าปีเนาะนี่อยู่จังหวัดนครพนมเนาะซีไอน้องผู้ข่อยนี่เกิดอยู่ไทยเบิดมอนี่มดเต่งนี่เกิดอยู่บนสามคนผู้ข่อยนี่เกิดอยู่นครพนมโรงพยาบาลนครพนมเนาะ เอาสบายดีพี่น้องมือนี้มีนอ้องชายเนาะงสองคนมาเล่นนำ้ำล้วก็กับอา้ <c oughs> าวบ้าฟรีเตอร์ตีอา้าวนานาบุลอนอ้อาวบาอยู่น้องเมื่อ,งง <c oughs> อก,ออออก,อออกี้นี่น้องพ่อเอาพี่น้องน้องพ่อเขอเอิงคิงนี่เนาะมาแต่บบันแมทนาะแล้วก็นอก้องชายสองคนมาแต่บบันคอน้ายพี่น้องเน,น้องมียันสุสงใช้ได้พี่น้องออกมากไปไหมนี่นี่คูเขาโลนท่านเนาะ <c oughs> ออกมาตรว,วัด สิกไหมเว้ยนักอื่นดอกมาหาข่อยเลยจะมาแต่บองเดียวหลุดบ่แม่นได้หอกพี่น้องโอ้ดีพี่น้กมานิ่นเอาอาหารมหาข่อยตัวนี้มาเออเอานกเนี่ยเอาเอวงงมาเด้อนี่เอาสมเมื่อกี้เขาดัดนี่นี่นกเอางงไม่กล้ามาเด้อเอาตุยเด้อเอาตุยมาอาศัยมาดูรันนิมิตมาเด้อมดขู่ๆคนมาเอาเปรีมามา กิ่ตกไก่กิ่งตอไก่แซบแซบตองไก่มาเลยคุณตาเมีพ้อมกูมากินสิมาดูจ่กกมาบกเขาก็ถือเบิ้งเขาเดียวดีมาไมม้อนันเอาไเลยมาามกินเขาดำี่อกนี เพื่อนปูว่หลอนั่นไม่ว่าเคยสูสีก็ตกันเคยสวยเรือกันตอนลำบากพี่น้องเนาะบอยากเวาวไล่เพื่อนบอยยัเวาวอยเรือท่านคอยเป็บดีสอยเรือเพื่อนยังนองมิได้เพื่อนสอยเรือคอยเนาะล่วงทางคอยลำบากอายเพื่อนผู้ดีผู้จักก็่ขึ้นจีขาใจเองเนาะ โอ้ไม oh, <children> ่ย <t> <noise> hey, ังละวอไรน่ังมขกันมละยวันไนไ้บคหามันตัวนี้กูเด้าอู้วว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 ว้านววววววนวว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 

อ้วงเราอ้วงกระติเอาวงติดอีพ่อเอาไปมาคือเผาคนอีอมนออีพอคนที่อะไรใพอใเานี้บรทิเอาอ้วงเอาวงแล้วเามาเอามาเลยจังเพิ่อนเอาดิเนาะวงหงอกอะไรเพี่นนองเดี๋ยวเป็นมือห่ชื่เนียงอยไหมล่ะ คือแค่หน่อซื้อเพราะว่าไซวิกโลมีควมสีดำโลแค่หน่อแรวมันดำเลยเออดำเลยับเได้ไปน้องตบไก่น้องเอาไก่มาสู่ตรงมกิมมึง ซิกมือเราี่ยล้วก็มาหากันเลยเนาะแล้วก็เมื่อกีิมือเหยาบเปื้อนหนดเลยพี่น้องน้องเป็นพนักงานไปช่องคนบหมาะในันนซะแต่บอบอกว่าเป็นยังสนั่นแหละเขาแจ้งเองเขได้หัวน้ออได้หัวน้องเป็นพนักงานไปช่องคนเขาเป็นช่อ อืมน่าจะเล่นอาไเต้นก้างทมาแได้ว่าหวนด่น้าเลยนะเนาะโอ้น่าเป็นอแคบบานหลักเศษก็ไม่น้อยแค่ไหนเศก็่น้อตัวเดก็มันเ่งปไหนเลยน้อยแล้วทำนี่ทำนี่แลย เดี๋ยวเอาไม่ไหน,ก,นกูมมกขอข้าวนเนี่ยวว่าเราโดนม้าเราคาไกล้กินเดี๋ยวกินเขาเด้อม,มีเบี้ยก,กินอีกเบี้ยบริเน้ลำตกได้ดีก็พอพระเจ้ามีเรื่องพระเจ้าเด้อ

อันนี้แบบว่าเร็นอะรสดไล่วิดีโอเราตื่นตงยี่ือว่าอะไรสดหลอกเห็นดเกาเนาะือว่าไรสดนี่ปิดะไรสดแล้วพอกระปาคิดไปเลยมันก็อยู่ในหันเลยม่เคยหย่อนร่างเห็นดึเก่าแม่ต่เนาะน จ้าอคนเกิดแต่พรรวซ้หำผมกูจักอยูอินเทอร์เน็ตนะโมมีแต่เบิรงนอแล้วกมีโทรศัพท์กวเบิ์ยูทูบเบิงทตเบิงอะไรอย่างเง้ยอติดออยเอ้วติดต่อกเห k อ นี่แล้วมาเย่นมาหยามกันยิ่ตัวเป็ดไกไก่ยั่ไงอ่ะบวดได้มาบวชน้องบวชก่อนเบียดเพ็นว่า <c oughs> เดือนหนาวเนีย อ้าวลรามอ่ะเรียก,นะก,กว่าโม่าม่จะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยจ้าแ่งงานนี่ใช่ชุเจ้าหนาทีเขาหลุดบ่อยบอกแหว่บเคยเห็นตัวเต๋อั้นี้เราคกล้ามอยู่ตผู้เป็นต่าผู้อ่าก็บุรอมเห็ดบ่หัวค <c oughs> ู่เห็นนุงสุดคู่ค่ะยานมาเขาบรอเห็ดกว่า, <c oughs> วาไม้อา,นะาเรือ <c oughs> กเคยเห็นแต่ทาเรีอนใอแต่สุดเขาแดงงาน เออเพราะว่าเราไปยังคือบุหรี่เห็ดหรือมันแปลกเฮาว่าไงว่าเฮาเนาะหักในอ่สี่เฮาอ่ะเาะแบบเจ้าคนแหละเลยนะเจ้าเป็นตัวบ้าแน่นอนเดียวเลยปกติบะโบราตัีสุดอ้าวคงว่าหมายว่าเฮาผู้ใจในหนาที่เขาเอาหนาเฮาหมักในอาศิเขงเฮาเนาะเพราะว่าบโบราจะคิดเลยอืม

แต่ว่าต้นีมิดนียมูไม่ทายมว่าไม่เผดลยั่งมับต้นลำบากีดแบบด้วยครับเจ้าบวนเจ้ารักกินขา้งแหล่บบาบโมบาเบสกิเขาเแหลยบบาบด้วกกินไหนเปูกินไหนแต่ว่าคนไปเห็นบาบเขาจะลีกกินพู้เดียวมูไปเห็นน่บาบเลยพี่น้องบบาบสาเหตุที่ว่า ตจ้กินแล้วคนเห็นนั่นบาปผคมองคนเห็นเปิ่มคนเอาไปว่าโอ้ยครูบาคนนี้กินเขาแลี้ยงชั่วคนที่เขาเลี้ยงไปว่าเอาต่อกันบายนี้ฮั้นหั้นแะ้รตัวบาปเบสอะไรกันเบสอะไรก็แล้วมันเหมือนโบ้บุญ <c oughs> มีดอกบาปเีเท่านั้น <c oughs> โอ้โหเหดตอนแานทางเลย โอ้มีเข่าอียป่นี่อหลดในมาก่น well. <laughs> hmm. ี่โอ้อวงบางทีมาเห่นน้ำตายน้ำอันนั้นน้ำอายนี่เองนี่คือตัวข่ามาทำนี้แหมาอี่ไหอ่มไหน พวกนี้เอาหนิที่น้่นบอได้ไป้าพรป่านใหม่น้องอย่างบ่ป่านป้ายอย่างเขาได้จริญนักจ้องนักป่านแม่นบ่ป่านบุกเลยไม่ย่างแต่แค่เมื่อนเบิดนอนไปมันมันจิตถาบใจไฟกูฟังมแน่นาะ ปผมเป็นบรลเรือมุ่งมิเก่งกูบอันแม่เพ็่นเดืยหนึ่งนองไปซาดเก่งกูมาเกิอมึงนองเก่งกูพ่อคอยพูดเก่งกูกง่กเป็นนาซันออไปย่างคนไปย่งวัวเพียงไหนทุนเขาเี้ยตลอดสั่งเที่ยเรื่องคำ หูบต้อนเจ้าไปย่ามอยู่ซูนหันเบเก้นบอกเ้าจะลงให้เบิงยังมีกไหนก็จะปลาตัวนั้นก็มข่อยสีตะกคนพี่น้องเด้อนี่ยโสิตาตกินไปให้เบิงเด้อตอนทีว่าเราไปย่ามอยู่ซูนข่อยยังหน่อยซีไอน้องข่อยตอนข่อยอยู่นครพนมนี่โคสิตัตไปให้เบิงไปเป็เบิงเลยอีเด้พี่น้องหูบผู้ข่อยเนาะทีว่าตอนอาสมมาย่ามนี่อาสมนี่ใสเสื้อข้าวนี่พี่น้องนี่เสื้อข้าวนี่นอนปลาโตันี่พ่อข่อยนี่เนาะ ซีไอน้องพี่น้องนี่ไอ้ข่อยมดเตงเนาะหายไปหายสาบซูดเนาะขาดไปไทยประมาณเศร้ากว่าปีแล้วโบเห็นเลยผู้ที่สองเป็นมดเจ็บมอนี่ได้เชสชีวิตปีสองพันเจ็ดเนาะป่วยโดยโรคมะเร็งนี่เป็นมอซ้อนเนาะผู้ทิ่ข่อยนั่งกินข้อมกันนี่อันนี้แม่ข่อยเนาะพี่น้องตอนนี้ข่อยอยู่ะมาณเก่าปีเนาะนี่อยู่จังหวัดนครพนมเนาะซีไอน้องผู้ข่อยนี่เกิดอยู่ไทยเบิดมอนี่มดเตงนี่เกิดอยู่บนสามคนผู้ข่อยนี่เกิดอยู่นครพนมโรงพยาบาลนครพนมเนาะ มีผู้ยิ่งนั่งท้้งล่ังนี่พี่น้องที่มันขี่ทุดนามันถิ่มนี่อันนี้เอือ่อยข่อยนอเอื่ยกกอีแหลน่นะเอา็พี่น้องเนาะนี่แหละตอนยังหน่อยพวกข่อยใหญ่มาผีปีเก้าสิบสี่นอหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่นี่แหละหูบี่นี้เอาสมนี่ใส่เสือเส้อขาวนี่เห้นนอพี่น้องอตอนนี้ <laughs> เดางจะได้พรม,ผมน,นั่นเป็นประกันนะท่านเอาพี่น้องเห็นเราบอกคอยตัดไปหงยายไหมได้เร <c oughs> าบอกภาบอกเล่าเลยนั่งอยู่ฮะคอยนั่งถือกระปองหัวโลดๆคอยมีกระโมนี่กระบายอีกช่องกนมอเนึ่งกันเสียมอเนึ่งกันใต้เนาะมอตายก็ามาก่บใตา้มอเสียนมอเป็นใต้เลย,เลยมอเสียนขามไปไทยเลยเสียเลยสาบซู่เลยบเห็นเลยนั่นแหละเนี่ยเอาใส่ก่อน ก้อนซอ่นกนซองคอยกันน่ี่ใส่อใส่นี้ใเดี๋ยวมนเออีไปย่งกเลูกเ้าอยอ่นอนเช้าตอนเขไปอยู่มดออกมากกับพวกนีออกจากคุกพี่เามาสเกไม่พันจะปอก็ร่งสิปบุรีโควทเลยที่อไบุอมาที่แรกลูกมันผาเงินหน่อยสามพ ติต๊ตออะรหลังจากหันแล้วค่อยยอนมันลายยอกเนี่นย,นย่มันหายมันไม่หายมันได้บล็อกอีกเลติดตอเลยอะไร,ระะยิ้มเลยย้นนอนยินน้มี่แ้เดี๋ยวใครขยิ้มั้ง

เราอแพงไม่วมันไกลาดั้ร้ายก่ลเดีนไก่น่อยนะจำไ้เจ็ปเป็นตวไกเลยหือ่ทน้องม้อ่ยห้บบมาเอานาะพี่น้องนากกับจิบมะาวนี้นการกินกัคือว่า อ้าวครับลองใช้มายามเนาะคอยบอกก็ได้ไม่ได้กินตกแกเสียมียคอยบอกก็ได้พี่น้องเพื่นบรรยากาศคอยบอกผู้นี้เป็นตำรวจผู้นี้เป็นทหารเรื่องจริงสมัยก่อนถือคุกเพิ่นเลยคุ้ม่อยเรื่องจริงอ่าซัพพอร์ตข่อยทุกอย่างซอยเรือข่อยผู้นี้หมายถึงให้ความสะดวกโบแมนว่าให้ข้อมโดยเรือได้ด่านที่พิทพิทโบแมนแนะนั่งคอยแต่ได้ย่างว่าไอจะยุ่งได้มีให้ถือกฎระเบียบเพื่อเดินยังต่างๆนะ น้องกับซอยจะได้สมีได้ถ้าเกิดจะเหตุพิษน้องกับซอยจะบุได้ยังอย่ในน้ำเหมือนไแม่นอยู่ในน,นะน,น้ำว่าน้องอยู่หน่อยกว่าแต่ว่าห้าวผันเป็นตะโขนนะกรับคือว่าได้ใจน่องพี่น้องเมื่อนี้คอยเพื่อนมีซื่อเสียงในโซเชียลแต่ถ้าเกิดว่าคอยพมีซื่อเสียงในโซเชียลก็แม่นได้ไปมาหาสู่คือเก่ากับน้องคนนี้โอเคขอขอบใจสบายดีบ๊ายบาย